สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับ Annie Ford ทีมงาน Ford บานปลายนะคะ วันนี้พิเศษแอนมาพร้อมกับ Ford Ranger คันนี้จะเป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นะ เป็นรุ่นที่ลูกค้าถามแอนเข้ามาว่า น้องแอนมีแต่งรุ่นนี้เข้ามารีวิวบ้างไหม วันนี้แอนเอามารีวิวให้ดูแล้วนะคะสำหรับรถรุ่นนี้จะมีลูกค้าเลือกทั้งหมด สาม สี สีเทาก็คือคันนี้เลยเนาะ สีขาวแล้วก็สีแดงนั่นเอง ราคาจำหน่ายคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าพิเศษตอนนี้มีราคาพิเศษจากทาง Ford ราคารถรุ่นนี้เหลืออยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับรถรุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตรค่ะกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรเลยเนาะ เดี๋ยวแอนจะพามาดูรอบๆคันว่าคันนี้ แอนแต่งอะไรให้กับทางลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยอ่าเริ่มจากด้านหน้า คันนี้แอนได้เปลี่ยนชุดกันชนหน้าให้เป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ชุดแต่งติดตั้งผ่านศูนย์นะคะ ชุดนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ชิ้น คือเจ้าตัวกระจังหน้า กันชนหน้า แล้วก็โป่งล้อนั่นเอง อ่า จะสังเกตง่ายๆ ชุดนี้เขาจะมีไฟ ซี อยู่ตรงด้านหน้ากันชนทั้งสองข้างเลย แล้วก็รุ่นนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานแบบนี้แล้วนะคะ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือคันนี้แอนได้เปลี่ยนไฟหน้าให้ด้วย ไฟหน้าแอนเนี่ยแอนทำเป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะ ก็จะวิ่งแบบนี้เลย เวลาเราเปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟขอทาง ไฟหน้าจะวิ่งแบบนี้เลยนะคะ เปลี่ยนในส่วนของเจ้าตัวโคมโปรเจคเตอร์ให้ด้วย แล้วก็เพิ่มไฟวงแหวนเข้าไปให้นะคะ คราวนี้พอเปลี่ยนปุ๊บ ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในตัวโคมโปรเจคเตอร์ โคมเดียวกันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของครอบไฟหน้าเข้าไปให้เพื่อทำให้ด้านหน้ารถคันนี้ดูมีมิติ แล้วก็เข้ากับตัวชุดกันชนหน้ามากขึ้นนั่นเอง อ่า มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า โป่งล้ออันนี้เป็นขนาด หก นิ้วนะคะ ไม่มีการเจาะตัวถังรถลูกค้าเลยนะ ใช้น็อตยึดที่มุมเดิมที่มาจากโรงงานหมดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือล้อแม็กคันนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางมอนสเตอร์นะคะ ล้อแม็กเป็นของ Oasis นะ แม็กแอนมีให้ลูกค้าเลือกหลายลายนะคะ อยากได้แบบไหนเนี่ยบอกแอนได้เลย สำหรับรุ่น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ สังเกตง่ายๆเลยก็คือเขาจะเป็นสีดำเงาอะค่ะ มาให้รอบคันทุกสีเหมือนกันหมดเลยนะ แบบนี้เลย ที่แอนเพิ่มเข้าไปให้ก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิด คิ้วกันสาดแล้วก็ราวหลังคาราวหลังคานี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ มีสองสีให้ลูกค้าเลือกจะเป็นสีดำด้านแล้วก็สีอลูมิเนียมเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมภายในนิดนึงนะ อ่าสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะมีเบาะหนังมาให้จากโรงงานแบบนี้เลย ภายในเขาจะหรูหรามาก จริงๆแล้วพื้นฐานของเจ้าคันนี้ค่ะ ก็จะมาจากตัว เอ็กซ์ แอล ที นั่นเอง แต่ว่ารุ่นนี้จะมีหน้าจอขนาด แปด นิ้วมาให้จากโรงงานเลยนะคะ แบบนี้พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุด หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอซิงค์ใหม่นะคะ แล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วย พิเศษตรงนี้ คอนโซลหน้าก็จะสังเกตว่าเขาจะมีความหรูหราในตัวก็คือจะเป็นคอนโซลหน้าบุหนังนะคะ แล้วก็เย็บได้ด้วยเป็นด้ายตะเข็บคู่ พวงมาลัยก็เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ก็จะมีมัลติฟังก์ชันมาให้จากโรงงาน พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับสูงต่ำได้ แล้วก็มีตัว cruise control ด้วย กุญแจก็เป็นกุญแจรีโมท แล้วไฟหน้าก็สามารถตั้งเป็นออโต้ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี้เปลี่ยนสถานที่รีวิวนิดนึงนะคะ สังเกตง่ายๆรุ่นนี้เขาจะมีสติกเกอร์กราฟิกอะค่ะ มาให้อยู่ด้านข้างรถแล้วก็ด้านท้ายรถ เดี๋ยวแอนพาไปดูอีกทีนึงเนาะ ปกติแล้วรุ่นนี้เขาจะมี roll bar มากับ กับรุ่นตรงรุ่นของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าลูกค้าไม่ชอบอ่าลูกค้าอยากได้ roll bar Outlander เนื่องจากว่า roll bar อันนี้ค่ะ สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงๆ เป็น roll bar หกขานะคะ มี หก จุดยึดเกาะ ลูกค้าสามารถผูกรัดของพาดของทุกอย่างได้จริงๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ด้านท้ายแอนก็จะเพิ่มในส่วนของข้อไฟท้ายเป็นสีดำด้านให้แบบนี้เลย เบ้ารองมือเปิดนะคะ ด้านท้ายเขาก็จะมีสติกเกอร์มาให้แบบนี้ พร้อมอักษรตัวนูนคำว่า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ แบบนี้นี่เอง สวยงามมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ รถรอนานด้วย <laughs> แต่ถ้าซื้อแล้วกับแอนแอนหาให้ได้ค่ะ กันชนท้ายเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย มาจากโรงงานเลยนะคะ ด้านนี้นะคะ ก็จะมีข้อฝาถังน้ำมันนะคะ เป็นสีดำด้าน อันนี้แอนติดตั้งเพิ่มให้เหมือนกันเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ Ford ไว้ใช้งานอยู่ตอนนี้ค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะดูเป็นรุ่นไหนก็ตาม อยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ แอนมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์บริการให้ถึงที่เลย ทำอาชีพอะไรก็ปรึกษาแอนได้หมดเลย มีงบประมาณอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ปรึกษาได้ทุกเคสเลยนะคะ เพราะว่าแอนลงรีวิวไปค่อนข้างเยอะ อาจจะส่งลิงก์ YouTube อะค่ะ ส่งไลน์มาให้แอนก็ได้จะได้ช่วยดูให้เนาะ แต่ละคันที่แอนลงรีวิวเนี่ยลูกค้าใช้เงินรับรถไม่เท่ากันนะคะ ต้องแจ้งก่อนเนาะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ไลน์มาหาแอนแล้วแอนตอบไม่ทันเนี่ย ถ้าอยากได้ข้อมูลเร็วๆแอนแนะนำว่าโทรมาดีกว่านะคะ บางทีแอนตอบไม่ทันจริงๆต้องขออภัยด้วย แต่ก็ จะทยอยตอบลูกค้าให้ครบทุกๆท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอนขอพาสุดหล่อคันนี้ไปส่งมอบลูกค้าก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ยังไงแอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel Ford by Annie ไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวมีคันอื่นแต่งเพิ่มเติมแอนจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆรับรองว่าจะหาชุดแต่งใหม่ๆ หารถรุ่นใหม่ๆ มารีวิวให้ดูเรื่อยๆ เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอรีวิวเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย